ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้น หนึ่ง จังหวัดและปรับลด หนึ่ง จังหวัดนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุรินทร์ปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดโคราช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี หกสี่หกห้า จังหวัดนครสวรรค์ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาปรับลงมาอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร เก้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ต่อกันที่ข้าวสาร ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองเก่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวเก่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายโทรแจ้ง หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย